สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากกลุ่ม หก ห้องหนึ่งทับหนึ่งค่ะ เราจะมาส่งงานถึงครูชนาการพุทธรักษาค่ะ โดยสมาชิกของกลุ่มเรามีทั้งหมด ห้า คนค่ะ หนึ่ง เด็กชายกิติพลเลียงใหม่เลขที่ หนึ่ง ค่ะ สอง เด็กชายชลบุรีใจกว้าง เลขที่ สาม สาม เด็กชายเตชิตใจบุญเลขที่ หก สี่ เด็กหญิงธิดารัตน์คำประสิทธิ์เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ห้า เด็กหญิงพิชามนเหลืองอมรศักดิ์เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แผนภูมิแท่งคืออะไร
แท่งหรือกราฟกราฟแท่ง คือแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลในรูปแบบแท่ง มีความยาวและความสูงที่เป็นสัดส่วนกับข้อมูลที่แสดง สามารถอยู่ในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้
นะคะมีข้อดีก็คือมีความสวยงาม น่าดึงดูดใจ แล้วก็สามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้ง่ายค่ะ ส่วนข้อจำกัดนะคะก็คือ ถ้าเกิดข้อมูลเนี่ยมีค่าใกล้เคียงกันมากๆ จะสามารถมองเห็นค่าความแตกต่างได้ยากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชมบุรีใจกว้าง เลขสองกลุ่มของเรานะครับสำรวจเรื่องแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียนโรงเรียนศรีราชามต้นและมปลาย ที่ชื่นชอบลาบูบูสีต่างๆครับทำเพื่อสำรวจความชื่นชอบของพี่น้องชาวฟ้าแดงนะครับ โดยจะแยกเป็นสองแบบฟอร์ม มีมต้นและมปลาย สีตัวเลือกแปดตัวเลือกได้แก่ สีชมพู สีฟ้า สีเบจ สีน้ำตาล สีเทา สีน้ำตาลอ่อน และไม่มีสีใดที่ถูกใจครับ ขอบคุณครับ
ครับ ผมชื่อเด็กชายเตชิตเจบุญเลขที่หกมาดูกันในส่วนของแผนภูมิแท่งกันครับ แผนภูมิแท่งของเรานะครับ มีชื่อว่าแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียนโรงเรียนศรีราชามต้นและมปลาย ชื่นชอบลาบูบู เส้นแนวตั้งจะแสดงจำนวนนักเรียน และแนวนอนจะแสดงสีลาบูบู แท่งแรกคือสีชมพู มีมต้น ชื่นชอบ ยี่สิบสาม คน และมปลาย ยี่สิบสอง คน
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพิชามนเหลืองอมรศักดิ์เลขที่สามสิบห้าชั้นมหนึ่งทับหนึ่งแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียนโรงเรียนศรีราชา ม.ต้นและม.ปลายชื่นชอบลาบูบูสีต่างๆ สีฟ้านักเรียนชั้นม.ต้นชื่นชอบ ยี่สิบห้า คน นักเรียนชั้นม.ปลายชื่นชอบ สิบสี่ คน สีเบจนักเรียนชั้นม.ต้นชื่นชอบ เก้า คน นักเรียนชั้นม.ปลายชื่นชอบ แปด คน สีน้ำตาล นักเรียนชั้นม.ต้นชื่นชอบ สิบ คน นักเรียนชั้นม.ปลายชื่นชอบ แปด คน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิติพลเลียงใหม่เลขที่หนึ่งครับ แท่งต่อมานะครับ แท่งสีเทานะครับ คนที่ชอบลาบูบูสีเทา มีมต้นทั้งหมด สิบสอง คนมปลาย สิบ คนครับ มาสีต่อไปนะครับ สีน้ำตาลครับ มีมต้นทั้งหมด สิบสี่ คนนะครับ แล้วก็มปลาย สิบเจ็ด คนครับ มาสีต่อไปนะครับ สีน้ำตาลอ่อนนะครับ มีมต้นทั้งหมด สิบแปด คนนะครับ แล้วก็มีมปลายทั้งหมด สิบแปด คนเหมือนกันนะครับ มาสีสุดท้ายนะครับ ไม่มีสีที่ถูกใจนะครับ มีมต้นทั้งหมด สิบแปด คนครับ และมปลายมือมปลาย สิบเจ็ด คนครับ ขอบคุณครับ
ใครที่ดูคลิปวิดีโอเราจบแล้วนะครับ ฝากกด subscribe กด ไลค์ กดไลค์ กด sub กดแชร์ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นการ support เรานะครับ ขอร้องเถอะครับ ช่วย sub ไลค์แชร์ให้คนพี่ๆคนอื่นและเพื่อนๆน้องๆคนอื่นดูนะครับ แล้วก็โปรดกรุณาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย เย้
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษขอโทษ
ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้ แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ขอบคุณค่ะ จบการแสดงแล้ว